ตอนนี้เราสามารถทานได้ทั้งอุ่นๆและเย็นๆนะคะนี่ เนื้อด้านในนะคะ ด้านบนก็จะเป็นฟิล์มๆนี่นะคะ เนื้อด้านในก็นี่ค่ะเป็นข้าวแบบนี้นะคะ สามารถทานได้ทั้งอุ่นๆและ เย็นๆนะคะ เอาไปแช่เย็นก็ชื่นใจดีนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำพุดดิ้งนมนะคะ อีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันอบในเตาอบนะคะ ต้องใช้นมขวดนะคะ ใครมีนมกล่องใช้นมกล่อง ใครมีนมขวดใช้นมขวด ใครมีนมดิบใช้นมดิบ ใช้นมแบบไหนก็ได้นะคะ นมเปิ้ลใช้หนึ่งลิตรนะคะ เหมือนเดิม เกลือเปิ้ลใส่เล็กน้อยตัดรส นะคะ คนตุรกีไม่ใส่นะ แต่ว่าเปิ้ลใส่มันจะได้ไม่หวานแหลม นะคะ ต้องใส่น้ำตาลวานิลาค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่นะ ใครมีก็ใส่ ก็จะได้หอมๆวานิลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายก็ชิมให้ได้รสที่เราชอบนะคะ เหมือนเดิม ตั้งไฟกลางไปทางอ่อนค่ะ ไฟกลางนะคะ ตั้งจนนมเดือด คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วชิมรสค่ะ นมเริ่มเดือดแล้วนะคะ ระวังนะคะ เพราะว่าถ้านมเดือดเนี่ยเขาจะฟูนะคะ เดี๋ยวจะล้นหม้อได้นะคะ ให้คนตลอดเวลานะคะ ปล่อยให้นมเดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ เมื่อนมเดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ใส่ข้าวค่ะ คนตุรกีจะเอาข้าวสารต้มก่อนนะคะ เพราะว่าคนตุรกีเขาไม่ได้หุงข้าวกับน้ำเหมือนคนไทยนะคะ เขาหุงข้าวกับน้ำมัน นะคะ เราคนไทยหุงข้าวกับน้ำ เพราะฉะนั้นใส่ข้าวสวยลงไปได้เลยค่ะ ข้าวสวยเพิ่งใส่ประมาณ สี่ห้า ช้อนพูนๆนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ ไม่มีถูกผิดนะคะ บี้ข้าวให้แตกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อประมาณ สามถึงสี่ นาที ให้ข้าวบานเล็กน้อย คนตุรกีบางบ้านเนี่ยเขาต้ม เขาต้มจากข้าวสารก่อน แล้วก็ บางทีข้าวอ่ะจะเป็นไตๆข้างใน คนตลอดเวลานะคะ ระวังนมเดือดแล้วฟู่ล้นนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ถ้าทำตามนะคะ ให้ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ หรือไฟอ่อนเลยนะคะ ระวังฟู่เดือดล้น เราต้มให้ข้าวบานเล็กน้อยนะคะ สามถึงสี่ นาทีพอ เพราะข้าวเราสุกมาอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ข้าวประมาณนี้นะคะ ให้ข้าวอิ่มนมเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่ต้องบานเละเป็นข้าวต้ม นะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลใช้ แป้งมันได้ แป้งข้าวโพดได้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้นะคะ นะ แป้งมันสำปะหลังได้ นะคะ สองช้อน กินข้าวพูนๆนะคะ แล้วก็ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะ เอาแต่ไข่แดงนะคะ เบาไฟนะคะ ตักนมในหม้อ มาประมาณ สามสี่ ทัพพี อันนี้ทัพพีเล็ก แล้วคนค่ะให้ละลายเข้ากัน เบาไฟก่อนนะคะ เดี๋ยวนมเราไม่ได้คนเดี๋ยวจะเดือดร้อน ย้ำนะคะ แป้ง แป้งข้าวโพดได้ แป้งมันได้ แป้งมันสำปะหลัง แป้งมันฮ่องกง แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ คนให้ทุกอย่างละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ คนตลอดเวลาแล้วค่อยๆเทลงหม้อค่ะ นะคะ เพิ่นค่อยๆเทเป็นสายนะคะ พร้อมกับคน ตลอดเวลา จากนั้นนะคะ คนต่อสัก สามสี่ นาทีนะคะ ให้ขนมเราข้นเล็กน้อยค่ะ ใครชอบข้าวเยอะๆจะใส่ข้าวเพิ่มก็ได้นะคะ นะคะ นี่นะกรีด เห็นไหมคะ เขาไม่ค่อยไหล แสดงว่าข้นใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วยกลงเลยค่ะ วันนี้นะคะ เปิ้ลจะเอาเข้าอบนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมภาชนะสำหรับที่เข้าเตาอบได้นะคะ เปิ้ลใช้ถ้วยดินเผา คนตุรกีชอบใช้ถ้วยดินเผา ใครไม่มีก็ถ้วยฟอยล์หรือ ถ้วยอะไรก็ได้ที่สามารถทนความร้อนแล้วเข้าเตาอบได้นะคะ จากนั้นนะคะ ตักขนมที่เราทำค่ะ ใส่ถ้วยค่ะ แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ ฟองด้านหน้าก็เจาะฟองออกเล็กน้อยนะคะ จะได้สวยๆนะคะ เราจะวางทิ้งเอาไว้สักห้านาทีก่อนแล้วค่อยไปวอร์มเตานะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้หน้าเป็นฟิล์มสวย อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับ ส่วนเตาที่วอร์ม ให้วอร์มความร้อนสูงสุดของเตาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะอบระยะเวลาสั้นที่สุดนะคะ ไม่อย่างนั้นขนมจะแห้งนะคะ นะ เราจะแค่เผาให้ด้านหน้าไหม้ ถ้าใครมีที่เผาก็เผา ก็ทิ้งเอาไว้สักห้านาที สิบนาทีนะคะ ให้ด้านบนเป็นฟิล์ม แล้วก็ใช้ไฟหัวไฟอะค่ะ เผาได้เลยนะคะ นะ แต่เปิ้ลไม่มีนะคะ เปิ้ลจะเอาเข้าเตาอบ เตาใคร warm ได้สองร้อย warm สองร้อย เตาใคร warm ได้สองร้อยห้าสิบ warm สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้ว ถ้าใครไม่มีไฟบนอย่างเดียวให้ใส่ ชั้นสูงที่สุดนะคะ เพื่อให้หน้าเขาใกล้ไฟบนเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเตา warm ได้ที่แล้วนะคะ เปิ้ลจะเทน้ำลงในถาด อบนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมแห้งระหว่างที่เราอบเท่านั้นเองนะคะ เทแค่พอท่วมนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่เปิ้ลไม่ได้เทเยอะนะคะ แค่ปลายนิ้ว ลึกแค่ปลายนิ้วไม่ถึงเซนด้วยนะคะ แค่พอให้ทั่วถาดเท่านั้นเอง เปิ้ลใส่เข้าไป ชั้นบนสุดนะคะ เพื่อให้ หน้าขนมเนี่ยใกล้ไฟ ตอนนี้เปิ้ลก็ยกออกจากเตาแล้วนะคะ เปิ้ลอบไปประมาณสิบนาทีได้นะคะ จะเห็นว่าตรงกลาง จะไหม้น้อยกว่าด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นปกตินะคะ เพราะว่าขดลวดที่เตาเนี่ยเข้ามาแบบนี้เนาะ นะคะ ด้านข้างก็จะร้อนกว่า นี่นะคะ sutlaç ของเปิ้ลนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราสามารถทานได้ทั้งอุ่นๆและเย็นๆนะคะนี่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ